เข้าสู่ฤดูกาลตัดหญ้ามาพักหนึ่งแล้ว แต่ทิศวันเองก็ยังไม่ได้ตัดหญ้าครับสวนป่ารกแล้ว เพราะว่ามัวยุ่งกับทำบ้านอยู่ เครื่องตัดหญ้านะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานทุกปี ต้องถอดออกมาอัดจาระบีก่อนนะครับ อัดจาระบีหัวเกียร์ แล้วก็อัดจาระบี เอาจาระบีทา ทาแกนเพลานะครับ ทาจาระบีที่แกนเพลาด้วย แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับ ของทิศวันเนี่ยแดงเถือกเลยนะครับ จาระบีแห้งมากๆนะครับ ตรงนี้ไม่มีจาระบีเลย ตรงนี้มันจะมีบูทลูกปืนอยู่นะครับ บูทตรงนี้ ตรงนี้ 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 อ๋อ วาซาบิมีบูทลูกปืนเยอะเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีบูทถึงห้าตัวไม่ให้แกนมันสั่น จาระบีควรที่จะเป็นจาระบีทนความร้อนนะครับ ทิศวันใช้ของท็อปวันนะครับ ตัวนี้ตัวนำเข้าจากอเมริกานะครับ ตัว high temp ก็คือทนความร้อนสูง ตรงแกนเนี่ยเราจะทาเฉยๆนะครับ เราจะลูบเขาเฉยๆ ไม่ไม่ต้องทามาก รูปแบบนี้นะครับ พอให้ติด จาระบีใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เครื่องตัดหญ้าของวาซาบินะครับ เราจะยังไม่สามารถดึงเพลาออกได้เลยนะครับ มันจะมีแหวนแหวนลูกปืนล็อกอยู่ในนี้หลายชั้น แล้วก็ต้องใช้ตัว ง้างแหวนออกอ่าทิศวันจะไม่ดึงออกนะครับ เราจะมาอัดเข้าไปตรงนี้แทน รุ่นไหนดึงออกได้ก็ดึงออกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม อ๋อแนะนำให้ทำแบบนี้ทุกปีนะครับ ก่อนก่อนถึงฤดูการตัดหญ้าเนี่ย ทำแบบนี้ดีกว่านะครับ เครื่องตัดหญ้าเรามันจะมันจะได้ไม่ฝืด ถ้าฝืดคลัตช์มันก็ร้อนนะครับ ห้ามใช้งานยาวๆ สามปี สี่ปีจนเครื่องพังไม่เติมจาระบีเลย แบบนั้นไม่ดีนะครับ เครื่องมันพังไวนะครับ พวกแกนพวกนี้มันจะฝืด หัวมันก็จะร้อนง่ายนะครับ ร้อนปุ๊บตรงนี้ฝืดปุ๊บ แผ่นคลัตช์ไอตัวคลัตช์มันก็จะหมดไวนะครับ แล้วเครื่องเราก็จะหลวมด้วย โอ้เยอะแยะเลย แค่ไม่อัดจาระบีเฉยๆ ปัญหาเยอะมากนะครับ ตอนอัดจาระบีหัวเกียร์ไม่ต้องอัดเยอะนะครับ อัดแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไปแล้ว เต็มแล้วครับ แล้วก็หมุนหมุนหมุนให้มันดันไปหน่อย อ๋อไม่ได้ใช้ได้ทุกเบอร์นะครับจาระบีดูดีๆนะครับ ถ้าเกิดอัดจาระบีเบอร์ที่มันหนืดๆมากๆอ่ะมันจะหมุนไม่ไปเลยนะครับ ตัวนี้พอแล้ว อย่างน้อยก็ไม่มีปัญหาเรื่องหัวเกียร์แล้วก็เรื่องแกนเพลานะครับ ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องคลัตช์ด้วย ย้ำนะครับทำทุกปีนะครับ ก่อนที่จะเริ่มงานตัดหญ้า จาระบีพวกนี้มันมีแห้งได้นะครับ